สวัสดีครับสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วครับหน่อย มื้อนี้บ่เห็นของครับมื้อนี้ เพราะผมบ่ได้ต่อปลั๊กไฟนะครับนี่ อันนี้ก็ นี่ครับ ผมว่าสิเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้องนี่ มันขาดครับพี่นี่ <laughs> ก็คือปัญหาครับไอ้สังกะสีนะพี่น้องนี่เป็นสังกะสีคือว่า ทางอบหนูแล้วบ้านนี่ครับเนาะ
ครับก็
กับทีมงานเขา
สวัสดีไปยัง
ผู้ใหญ่ผู้ซอยเขา
บรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองใสหมู่3นะครับในยามเย็น
นี่ครับ
วันที่ 25 กันยายน 2566 นะครับก็
หน้าที่สู้เอาครับ เนาะพี่น้อง
มีข่าวประชาสัมพันธ์ จาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองน้ำใส ขอเชิญชวน ประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ตรวจคัดกรองเบาหวานและความดันโลหิตนะครับในวันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 เวลา 7.00 น.เป็นต้นไปนะครับ ก็ เรียนเชิญในวันพรุ่งนี้นะฮะช่วงเช้า ก็เรียนเชิญบรรดา พ่อแม่พี่น้องนะฮะแล้วก็ลูกหลานชาวบ้านหนองใสหมู่3ของเราที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะฮะมีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ก็ ให้ท่าน มารับการตรวจคัดกรอง เบาหวานและก็ความดัน นะครับได้ที่ ศาลาเขียวนะฮะที่โรงพยาบาลกองทุน ตรงนั้นจะร่มหน่อยนะครับถ้าเอาศาลากลับบ้านมันก็จะร้อนนะฮะแดดส่องพอดีกว่าจะเราจะตรวจเสร็จ ก็เรียนเชิญนะฮะพรุ่งนี้ หลังจากเที่ยงคืนก็ งดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืนนะฮะจิบน้ำเปล่าได้นะครับก็ตื่นเช้ามาก็อย่าเพิ่งรับประทานอะไรนะฮะหรือ ถ้าใครเผลอทานกาแฟก็มาตรวจได้นะฮะมันก็จะมีค่าอยู่ นะครับดังนั้นก็แจ้งประชาสัมพันธ์ไปยัง บรรดาพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านหนองใสหมู่3ของเราว่าในวันพรุ่งนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองน้ำใส นะครับหรือว่าอนามัยหนองใสของเราพร้อมด้วย คณะเจ้าหน้าที่อสม.ของหมู่3หนองน้ำใส ก็จะให้บริการตรวจคัดกรองเบาหวานความดันให้กับ
สันมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ
บรรดา พ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้าน นะครับ